เมนูยอดฮิตอย่างอาหารดองเกาหลีค่ะ เดี๋ยวนี้เราทำทานเองได้ง่ายๆแล้วนะคะ ต้องตัวนี้เลยค่ะ ซอสดองสำเร็จรูปของเพียวฟู้ดค่ะ จะดองกุ้งปูไข่หรือว่าแซลมอนก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เอจะทำเป็นไข่ต้มดองซีอิ๊วนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบทานของดิบนะคะ ง่ายๆแค่ฝานกระเทียมนะคะ พริกสดซอยบางๆ แล้วก็ขิงสับ ตามด้วยต้นหอมซอยค่ะ เติมซอสสำหรับดองของเราลงไป แล้วก็ใส่งาขาวคั่วลงไปค่ะ ผสมส่วนนี้ให้เข้ากันก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปราดบนไข่ต้มของเราได้เลยค่ะ ถ้าจะให้อร่อยก็ทำให้เป็นไข่ต้มยางมะตูมนะคะ ข้างในจะได้เยิ้มๆ แต่วันนี้เอต้มไข่ค่อนข้างสุกไปหน่อยค่ะ หรือจะใช้เป็นไข่นกกระทาลูกเล็กๆก็ได้นะคะ เติมน้ำดองของเราลงไปให้ท่วมไข่เลยค่ะ ใส่ภาชนะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณหกชั่วโมงนะคะ และอีกเมนูค่ะจะทำเป็นแซลมอนดอง อันนี้ทำแบบง่ายๆค่ะ แค่เติมน้ำซอสดองของเราลงไป โรยหน้าด้วยกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกที่เราซอยไว้ อันนี้ขอเติมซอสดองลงไปนะคะ เพื่อให้ท่วมตัวเนื้อปลาค่ะ แล้วก็เติมงาขาวคั่วลงไป แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณหกชั่วโมงก็สามารถเอามาทานได้แล้วนะคะ อันนี้หกชั่วโมงผ่านไป ไข่ต้มของเราก็จะมีสีเข้มขึ้นค่ะ และน้ำซอสของเราก็จะแทรกซึมลงไปในไข่ด้วยนะคะ ถ้าทำเป็นไข่ต้มเยิ้มๆจะน่าทานมากๆค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ จะบอกเลยค่ะว่าอร่อยมากๆ มีความหวานเค็มเผ็ดลงตัวเลยค่ะ มีความหอมของขิงนะคะ งาขาวคั่วแล้วก็ต้นหอมค่ะ ส่วนแซลมอนดองค่ะ นี่คือแช่ไว้หกชั่วโมงผ่านไปค่ะ ตัวซอสก็แทรกซึมลงไปในชิ้นปลาแล้วนะคะ เวลาทานก็มาห่อสาหร่ายทานกับข้าวสวยนะคะ ถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยจะอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ แต่แค่นี้ก็บอกเลยค่ะว่าอร่อยมากๆ ใครที่ชอบทานอาหารดองเกาหลีนะคะ ทดลองทำเองได้ค่ะ เพราะน้ำซอสดองสำเร็จรูปตัวนี้นะคะ กลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ พิกัดซอสดองนะคะ อยู่ในตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายแล้วนะ